กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร กับวิธีการเก็บข้าวโพดดิบ มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการเก็บข้าวโพดดิบไว้นำมาประกอบอาหารนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้หลายสัปดาห์เลยนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือนำข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปในถุง แล้วก็มัดปากถุงให้แน่นนะคะ หลังจากนั้นก็นำใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เมื่อจะนำมาประกอบอาหารนะคะ เราก็นำออกจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็นำมาแกะออกมานะคะ เราก็จะได้ข้าวโพดนะคะสำหรับมาประกอบอาหารประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นข้าวโพดนะคะที่เราได้เก็บเอาไว้แล้วนะคะ เมื่อเราจะนำมาประกอบอาหารนะคะ เราก็นำออกจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็แกะออกมาจากถุงค่ะ ก็จะได้ข้าวโพดนะคะที่ยังสวยเหลืองดีค่ะ และนี่ก็จะเป็นวิธีการเก็บข้าวโพดนะคะ แบบง่ายๆที่เรานำมาฝากกันค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ